เอาปักหมุดให้ตรงนี้ ให้เข้าไปในป่าเนี่ย แต่ว่าเลยมาแล้ว แล้วทีนี้กลับรถตรงไหนล่ะ ดูแกเลี้ยวจะเลี้ยวได้ไหมตรงนั้นอ่ะ โอ้ยหางมันจะปัดเสาไฟเขาล้ม เขาไปได้เราก็ต้องไปได้ ไม่มีปัญหาเขาเลี้ยวได้ เขาเลี้ยวได้เราก็ต้องเลี้ยวได้ โอ้ยปักหมุดให้อีกที่หนึ่ง เสียวสเกิร์ตผมนี่นะ น้ำทิ่มด้วย เวรกรรม เนี่ยตำแหน่งมันเข้าไปในเนี้ย เนี่ยตรงป้ายขาวๆเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นั่นยังไงที่เลี้ยวขวาอยู่โอ้ มันเลยแล้ว นี่ที่เลี้ยวขวาอยู่เวรกรรม นั่น มาถึงตรงนี้ให้กลับรถอีกแล้วนี่กลับรถ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีกแล้วโอ้ สรุปแล้วมันตรงไหนล่ะ ตาม ตามจริงมันลงพรุ่งนี้นะแต่พอดีมามาถึงตั้งนานแล้วแหละมันติดต่อหน้างานไม่ได้ พอดีบริษัทท่อเขารถบริษัทท่อเขามาคันหนึ่งเขาได้เบอร์ มาใหม่ เขาบอกว่าก็เลยให้เข้ามาเลยติดต่อได้เขาก็เลยให้เข้ามาเขาจะลงให้ พรุ่งนี้เขาจะได้หยุดว่างั้นน่ะ ใส่คุยโทรศัพท์กันอยู่ เออ งานท่อมันมันเสียตรงนี้แหละหน้างานอะ ไม่มั่นใจอย่าเข้า นี่ยังดีนะมันยังมีเว้าตรงเนี้ย เขายังปล่อยช่องเหล็กเอาไว้อะ ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ ไม่รู้จะไปตรงไหนเหมือนกันนะ แล้วขึ้นเนินมาอย่างชันเลยเมื่อกี้คันนี้เกือบขึ้นไม่ไหวเหมือนรถแกไม่มีแรงคันเนี้ย ขึ้นมาคอนดัมปี้เลย ลงมาไหม